ทำยังไงนะให้เขาชอบคุณตั้งแต่แรกเจอ คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำอย่างไรให้คนที่คุณพบเจอชอบคุณตั้งแต่แรกพบ อืม ทำยังไงนะให้เขาชอบคุณตั้งแต่แรกเจอ คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำอย่างไรให้คนที่คุณพบเจอชอบคุณตั้งแต่แรกพบ วันนี้แคทมี สิบ เทคนิคทางจิตวิทยาที่จะทำให้คนที่คุณพบเจอครั้งแรกชอบคุณทันที เรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เทคนิคแรกคือการยิ้ม การยิ้มเป็นการแสดงความเป็นมิตรที่ง่ายที่สุด และเป็นสิ่งที่ลงทุนน้อยที่สุด แต่ได้ผลตอบแทนมากที่สุด ซึ่งหลายๆคนมักจะลืมข้อนี้ไป คุณเชื่อไหมว่าการที่คุณเดินไปคุยกับคนคนหนึ่ง โดยที่คนคนนั้นยิ้มให้คุณ หรือคุณยิ้มให้เขากับอีกคนคนหนึ่งที่คุณเดินไปคุยกับเขา โดยที่คุณทำหน้าบึ้งไม่ยิ้มให้เขา ผลของการสนทนาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ คนยิ้มจะคุยได้ราบรื่นกว่า และสามารถคุยเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการง่ายกว่า แต่คนที่ไม่ยิ้มจะมีบทสนทนาที่ยากกว่า และสิ่งที่ต้องการก็จะได้ยากกว่าด้วย ซึ่งการที่คุณยิ้มเข้าไปคุยกับคนคนหนึ่งจะทำให้คนคนนั้นมองคุณว่าคุณเป็นคน friendly ไม่หยิ่ง อัธยาศัยดี ซึ่งแตกต่างจากคนที่ไม่ยิ้ม เขาจะมองว่าคุณเป็นคนหยิ่งและเข้าถึงได้ยาก เพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมทำสิ่งง่ายๆ ที่เรียกว่าการยิ้ม เทคนิคที่สอง การสบตา คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ ซึ่งดวงตาของเราสามารถบอกอารมณ์ได้หลากหลายมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือความจริงใจ ซึ่งถ้าคุณคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาหลบตาคุณ แสดงว่าเขาอาจจะปกปิดอะไรคุณอยู่สักอย่าง หรือไม่เขาก็อาจจะกำลังกลัวคุณอยู่ แต่ถ้าคุณคุยกับใครแล้วเขาทำหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แสดงว่านั่นเขามีความกระตือรือร้นที่พร้อมที่จะคุยกับคุณ ต่อไปข้อที่สาม เป็นการสัมผัสอย่างเป็นกันเอง ไม่ว่าจะเป็นการตบไหล่เขา จับไหล่เขา มันจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณสนิทกับเขามากขึ้น และจะเป็นการทำให้เขาไว้ใจคุณมากขึ้น เทคนิคที่สี่ การชื่นชมเขา การที่คุณชื่นชมคนคนหนึ่ง มันจะทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาเอง และยิ่งเขารู้สึกดีกับตัวเขาเองมากเท่าไหร่ เขาก็จะรู้สึกดีกับคุณมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณควรฝึกชื่นชมคนให้เก่ง เทคนิคที่ห้า การเลียนแบบท่าทางและการพูด มีงานวิจัยและทฤษฎี ยอมรับว่าการแสดงท่าทีเลียนแบบท่าทางและคำพูดของคู่สนทนาจะทำให้เขาชอบคุณมากขึ้น โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัว เช่น การที่เขานั่งไขว่ห้าง คุณนั่งไขว่ห้างเหมือนกันกับเขา หรือการที่เขาพูดด้วยน้ำเสียงไพเราะนุ่มนวลเหมือนเขา สิ่งเหล่านี้จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกับเขา และมันทำให้เขาไว้ใจคุณมากขึ้นนั่นเอง เทคนิคที่หก ให้เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องตัวเขาเอง โดยส่วนใหญ่แล้วคนเราจะไม่ชอบฟังเรื่องของคนอื่น แต่จะชอบเล่าเรื่องของเราให้คนอื่นฟัง แต่จะรู้สึกดีเวลาได้เล่าเรื่องให้คนอื่นฟัง มันจะเป็นการระบายความรู้สึก ที่เขาไปพบเจอหรือสิ่งต่างๆที่เขาภูมิใจ และถ้าคุณรับฟังเขาอย่างจริงใจ นั่นจะทำให้เขาอยากคุยกับคุณมากขึ้น และถ้าคุณทำได้อย่างนี้เรื่อยๆ คนรอบตัวคุณก็จะอยากคุยกับคุณมากขึ้น ข้อที่เจ็ด คุณต้องเป็นคนมองโลกในแง่ดี ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วมัน make sense มากว่าคนปกติจะไม่ชอบอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ร้ายเราจะไม่ชอบอยู่กับคนขี้หงุดหงิด ขี้โมโห พูดจาไม่ดี แต่เราจะชอบอยู่กับคนที่พูดจาดี ยิ้มแย้ม สุภาพ ซึ่งนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ที่เราจะพาตัวเองไปอยู่กับคนที่มองโลกในแง่บวกมากกว่าคนที่มองโลกในแง่ลบ เทคนิคที่แปด การเปิดเผยตัวตนของคุณ การเปิดเผยตัวตนของคุณ เช่น การเปิดเผยความลับในอดีต ข้อผิดพลาดในอดีตของคุณ มันจะทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษของเขา เพราะถ้าคุณไม่ใช่คนพิเศษของเขา คุณก็คงไม่เอาเรื่องพวกนี้มาเล่าให้ฟัง การเล่ามุมมอง ความคิด แง่มุมต่างๆ ก็จะทำให้เขารู้จักคุณมากขึ้น และรู้จักคุณได้ไวขึ้น และเทคนิคที่เก้า คือการจำชื่อของคู่สนทนา การที่เราจำชื่อของคู่สนทนาได้ นั่นจะทำให้เขาประทับใจเรายิ่งขึ้น เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเราใส่ใจ เราสนใจในการสนทนากับเขา ซึ่งมันเป็นการสร้างความประทับใจให้กับเขาได้อย่างดีเลย และเทคนิคสุดท้าย เทคนิคที่สิบ หาสิ่งที่เหมือนกัน เวลาที่คุณคุยกับใครสักคนให้คุณจับประเด็น หาสิ่งที่เขาสนใจ อย่างเช่น งานอดิเรก อาหารที่เขาชอบ หรือกิจกรรมที่เขาสนใจ เพราะมนุษย์เราจะชอบคุยกับคนที่มีอะไรเหมือนเรา ชอบอะไรเหมือนเรา มีความสนใจเหมือนกัน มันจะทำให้เขาและคุณพัฒนาความสัมพันธ์ และเปิดใจคุยกันมากยิ่งขึ้น และถ้าหากเพื่อนๆมีสิบข้อนี้และมีความจริงใจด้วยมันจะยิ่งทำให้เขาสนใจคุณมากยิ่งขึ้นและนี่คือเทคนิคสิบเทคนิคทางจิตวิทยาที่จะทำให้คนชอบคุณมากขึ้นและรักคุณง่ายมากยิ่งขึ้นและแคทอยากจะฝากไว้อีกอย่างหนึ่งเทคนิคเหล่านี้อาจจะทำให้คนชอบคุณง่ายขึ้นก็จริง แต่สิ่งที่ทำให้เขากับคุณคุยกันได้ยาวนานยิ่งขึ้นนั่นก็คือความจริงใจเพราะถ้าคุณมีสิบข้อนี้แต่คุณไม่มีความจริงใจ เชื่อเถอะว่าไม่นานเขาก็จะหายจากคุณไปแต่ถ้าหากคุณมีสิบข้อนี้และมีความจริงใจนั่นก็จะทำให้เขาชอบคุณมากขึ้นเรื่อยๆและตกหลุมรักคุณมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนคนอื่นฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหมอแคทด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอแคท เราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ